ได้เวลาเปิดการ์ดนี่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 โอ้ยเหี้ย1กล่อง30ซอง5คลิปคลิปละ6ซอง อันนี้มัน5นี่ว่ะ วันนี้เราจะเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะฮะไปรับชมกันในคลิปเลย
RIK Time
โอ๊กไม่สปอนเอาลงถึงแม้กูจะแดกทุกวันก็เถอะก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา2ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะฮะอยู่กันในช่วงเปิดการ์ด Time คิดสดเมื่อกี้เลยก็เป็นการที่เราเนี่ยครับจะมานั่งเปิดแพ็กการ์ดนะครับผมซึ่งแน่นอนก็นารูโตะนะครับคือดู องค์ประกอบรายล้อมอะไรเราต่างๆช่องเราต่างๆเนี่ย มันนารูโตะอยู่แล้วไงคือถ้าวันไหนช่องกูเปิดการ์ดโปเกมอนมันก็จะแปลกแล้วล่ะอันนั้นแปลว่า RIK Time ปลอมนะ RIK Time จริงๆมันต้องมากับการ์ดนารูโตะนี่โอ้โหอย่างเท่เลยซึ่งมันจะเท่กว่าถ้ามึงเปิดนะแบบเปิดสักทีอะนะเฮียคลิปที่ผ่านมาคือโอ้โหเฮียอัดไว้ซะนานเลยวันนี้เรารีบเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันภายใน1ซองนะฮะจะมีการ์ดตัวละครอยู่ทั้งหมด3ใบนะครับผมแล้วก็มีลุ้น SR ขึ้นไปนะครับอีก1ใบนะครับผมจะมีตั้งแต่ SR SSR CP UR โออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยซึ่งใบสุดท้ายก็คือการ์ดสะสมแต้มนั่นเองซึ่งเราสามารถสะสมเพื่อไปแลกของได้นะครับผมซึ่งกูก็ไม่รู้ว่าจะแลกที่ไหนเหมือนกันเอาเป็นว่าใบนี้ก็คือใบขยะนั่นเองหรือไม่ก็ได้ใบนี้นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะได้เข็มกลัดนะที่มันแถมมาในซองนะครับผมซึ่งกูซื้อทั้งกล่องกูก็ไม่รู้ว่ามันจะพิเศษตรงไหนนะมันเอาไว้สำหรับคนที่ขายแบบทีละซองนะครับผมและใครที่ซื้อไปแล้วก็ได้ใบนี้ก็ได้รับเข็มกลัดไปนะแต่เราซื้อทั้งกล่องฮะไม่มีปัญหาซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเปิดซองทั้งหมด1 2 3 4 5 6 ก็เหมือนกับทุก EP ที่ผ่านมานั่นเองฮะก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมใครที่ชอบรายการเปิดการ์ด Time เนี่ยนะครับผมได้สร้าง playlist เอาไว้แล้วนะครับผมก็จบคลิปนะฮะอยากไปดู EP เก่าๆผมจะแปะไว้แล้วนะครับผมก็เข้าไปเลือกดู EP ได้เลยนะครับคือจริงๆมันก็เพิ่งมีไม่กี่ EP อะนะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมว่ารายการนี้ของเราน่าจะมีคลิปบ่อยๆนะครับตราบใดที่มีน้องๆยังสนับสนุนนะฮะให้กูมีตังมานั่งถลุงไอ้พี่พวกนี้นะ ซองแรกเอาซองไหนดีวะเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีกูเอาซ้าย ซึ่งมันก็คือขวาในกล้อง เราจะใช้กรรไกรสีแดงคู่บารมีของเรานะฮะตัดไปมา ทันแทนได้มาเป็นกาละนะครับกลัวไม้ไว้ไกลๆสิไปต่อมาครับผมได้มาเป็นเอ้ย double กาละเฉยเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยถ้าใบที่3มันกาละนะกูปิดคลิปละ ฮึบได้เป็นนารูโตะนะฮะซึ่งก็ได้เป็น pose นารูโตะที่แม่งดูอ้วนที่ผายเลยแดกราเมงเยอะไปหน่อยมานี่น่าจะใบลุ้นแล้วมั้งเนี่ยใบลุ้นใบลุ้น ฟับ ซาสึเกะครับอู้ SSR ด้วยโอ้ ว้าวอันนี้เรายังไม่เคยได้เลยนะโอ้โหนะฮะเรียกว่าสวยเลยเดี๋ยวมาแป๊บเอาของมาอวดก่อนแน่ตอนนี้ที่ผมได้ซื้อตัวแฟ้มเก็บสะสมการ์ดไปเรียบร้อยแล้วทันทีที่เราเปิดครบทุกแพ็คแล้วนะครับได้การ์ดครบทุกใบแล้วเนี่ยผมก็จะเอามาเรียงให้มันสวยๆนะฮะแม่เราเปิดหน้าแรกมาเรามีแค่นารูโตะอยู่นะครับคือกูยังขี้เกียจใส่ตอนเนี้ยคือไอ้เหี้ยถ้ากูได้การ์ดครบกูต้องมานั่งเรียงใหม่อยู่ดีรอเปิดการ์ดครบแล้วค่อยใส่ทีเดียวดีกว่ามันก็จะเป็นเหมือนเป็นอัลบั้มสะสมการ์ดของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ น่าจะพอนะไอ้เหี้ยกูซื้อมาตั้งแพงอะเนี่ยนะครับผมรอเราเปิดครบเดี๋ยวเรามารีวิวทีเดียวว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้างนะ ซองที่สองว่ามันต้องมีสักคลิปหนึ่งที่กูตัดโดนใบการ์ดไอ้เหี้ยแล้วเผอิญใบนั้นเป็นแบบ CP เป็น UI กูแตกเลยนะ มาดูกัน ฮึบกะเชี่ยเดี๋ยวมึงกาลาเยอะไปปะเนี่ยเฮียถ้าใบต่อไปกาลานี่คือเฮียแล้วนะ ฮึบโอ้ได้นารูโตะนะฮะซึ่งโพสต์นี้เราได้หลายใบแล้วนะครับมันคือการ์ด R ที่ลายมันไม่ใช่การ์ด R จริงๆอะเนี่ยมึงลองเปรียบเทียบดูไอ้ที่นี่คือการ์ด R เหมือนกันนะเว้ยแต่เอฟเฟกต์แม่งคือคนละเรื่องใบต่อไปฮึบได้เป็น อีโนะเหรอ โอ้เนี่ยคือตอนนี้คือดูในกล้องจอน้อยๆเนี่ยคือกูรู้แล้วแหละว่ามันคือตัวอะไรนะได้ซ้ำเยอะเหลือเกินนะครับผมคือมันก็มีอยู่ไม่กี่แบบแหละนะฮะก็ผมพยายามจะสะสมไอ้ตัวกิกี้การ์ด R พวกนี้ให้ครบนะครับผมเวลามันอยู่ในอัลบั้มเนี่ยมันจะได้สวยนะและการ์ดที่เรากำลังจะลุ้นต่อไปนี้นั่นก็คือฟับ เป่าคุยเหรอ เฮ้ยอย่า SSR ซะด้วยเป็นตัวประกอบที่อยู่ใน rank SSR นะครับผมอันนี้เป็นร่างเขาเรียกอะไรนะอัคราสาบแล้วนะฮะเขาชื่ออะไรวะทายูยะนะฮะอ๋อสุดยอดไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเราเปิด2แพ็คแรกแม่ง SSR ออกคู่เลยนะเว้ยเฮ้ยแปลว่าคลิปนี้เราเปิดมาได้สวยปกติ1กล่องเนี่ยมันจะมี1 UR แล้วก็1 CP นะครับผมซึ่ง2ใบนี้เนี่ยมันจะสูงกว่า SSR ขึ้นไปอีกนะครับซึ่งมันก็ น่าจะสวยแหละนะครับก็ไม่รู้ว่าเราจะได้คลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปหรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าคลิปแรกกับคลิป2เราไม่เจอนะฮะเราอาจจะเจอคลิปนี้ก็ได้ว่ะโอ้ยนะครับผมแบบนี้นะผมชักตื่นเต้นแล้วสิซองที่3ถ้ามึงกาละอีกทีนะกาละอุ้ยได้ไปดีทาจิงออันนี้เคยได้ป่าวะไม่รู้เหมือนกันแค่เปิดเยอะลืมต่อไป ฮึบฮินาตะฮึบนารูโตะเราไปแบบต่อเนื่องใบลุ้นใบลุ้นอัพ ไข่ ไลคาเงะรุ่น3เป็นการ์ดแบบ SR นะฮะก็ ทุกซองมันก็การันตีอยู่แล้วนะฮะก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะฮะคือ art มันก็เลยดูไม่ได้ต่างกับการ์ด R มากเลย SR เลยนะมึงอย่าเรียกตัวเองว่า SR เลยเข้าใจปะซองที่4ไม่เอากาละไม่เอากาละโอ้โหได้มาเป็นอาจารย์อิรุกะปะเนี่ยไม่ใช่ไอสัตว์คิบะมองไงเป็นอาจารย์อิรุกะวะนะฟับใบต่อไปโจจิโอ้ยอันนี้ยังไม่เคยได้ป่ะวะเนี่ยโอ้อย่างเท่เลยนะฮะโอ้โห ผอมแล้วผอมแล้วเราอะใบต่อไปฮึบอุ้ยเฮียเฮียเอาใหม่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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นฮึบ ซาสึเกะ อีกแล้วนะฮะใบลุ้นใบลุ้นใบลุ้น แทนแทนแทนได้เป็นเพนไหวเยดโดโอ้โหอันนี้วิถีสวรรค์ใช่ไหมเนี่ยอ๋อ อย่างเท่ซึ่งนี้เป็นแค่ SR นะฮะเฮียกองแบตจะหมดอีกแล้วนี่ไงมึงไม่เตรียมตัวอีกแล้วยังไงเล็กโอ้ต้องรีบเลยคลิปนี้ขอแบบอัดคลิปแต่ที่มันไม่มีปัญหาสักครั้งได้ไหมเนี่ยฮะซองที่5โหแม่งวันนี้เวลาสนุกใกล้หมดแล้วสิทัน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 ฟาบไอ้เหี้ยขี้ใบกะมึงโผล่มาบ่อยแล้วนะไอ้สัตว์พอๆกาละเลยมึงอะใบต่อมา มี double กาละแล้วก็มี double คิบะนะฮะไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยอย่างน้อยมึงได้ตัวที่กูไม่เคยได้มาหน่อยได้ไหมกะโอ้ยเฮ้ยมึงแกล้งกูแล้วเนี่ยกูว่ามึงแกล้งกูแล้วเนี่ยอุ้ยได้ไงไอ้เหี้ยแม่งได้คิบะ2แล้วได้กาละมันตอกหน้ากูอีกหนึ่งตัวโอ้โหพระเจ้าแต่ว่าใบลุ้นแบบนี้ต้องดีแน่ๆเลยแบบนี้ต้องดีแน่ๆเลยครับ ไอสัตว์มึงแม่งโอ้เป็น SSR คิบะนะครับแล้วก็มาพร้อมกับคิบะอีก2ตัวนะฮะเยี่ยมไปเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่มันเปิดตำนานคิบะหมาสลาตันมาเนี่ยและช่วงเวลาที่น้องๆทุกคนรอคอยก็ได้มาถึงซองสุดท้าย แทนไม่ใช่แบบว่ากำลังจะลุ้นตัวปุ๊บกล้องแบตหมดไม่เอานะฮะ มาตัวแรกได้แก่ ฮึบ จิระยะว่ะโอ้อาจารย์จิระยะเราเคยได้บอกว่าไม่น่าจะเคยมั้งไม่ชัวร์เหมือนกันนะไม่คุ้นเลยว่ะเฮ้ยซองนี้แววมันมาดีอิทาจิร่างสัมภเวสีด้วย ใบต่อมาฮินาตะฮินาตะเด็กเหรอ และใบลุ้นใบสุดท้ายของวันนี้ ฮึบ ไอสัตว์7ดาบปะเนี่ยผมยาวๆแบบนี้โอ้เป็น7ดาบนะฮะชื่ออะไรไม่รู้นะตัวนี้นะครับผมใครรู้ช่วยบอกด้วยนะฮะ ก็วันนี้ก็ แลดูจะเกลือๆปะ ก็เปิดด้วย SSR ต้นคลิปให้มันตื่นเต้นไปงั้นแหละเฮ้ยมึงพูดเหมือนมึงกำหนดการ์ดได้ลิกอีชิบหายมันก็สุ่มมาให้มึงไหมล่ะแม่วันนี้ UR ยังไม่ออกนะครับผมแปลว่าแบบนี้เนี่ย2 EP สุดท้ายมันต้องมาแล้วว่ะ มันต้องมาจริงๆไอ้เหี้ยมันไม่มานี่คือกล่องมึงกล่องปลอมแน่เลยเนี่ยแต่มันก็มีโอกาสไม่มานะเอาจริงอะผมเห็นคนบางคนเปิดทั้งกล่องก็ไม่เจอ CP ไม่เจอ UR เหมือนกันนะเหี้ยนี่กูจะดวงกุดขนาดนั้นจริงไอ้เหี้ยมันเหลืออีก2 EP สุดท้ายแล้วนะเพราะว่าคลิปหนึ่งเนี่ยผมเปิด6ซองนะครับผมแล้วผมเปิดมาแล้ว3 EP เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยในกล่องมันเหลือเพียงแค่12ซองเท่านั้นนะฮะก็คือเปิดได้แค่2คลิปแล้วถ้า UR กับ CP ไม่ออกนี่ก็แปลว่า เกลือ <laughs> เกลือ เออกูต้องซื้อกล่องใหม่อะเนี่ย ก็นั่นแหละนะครับทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาลุ้นสนุกสนุกขำๆไปละกันนะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมแล้วผมจะแปะ playlist นะครับของเปิดการ์ด Time นะครับไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับใครที่อยากดู EP เก่าๆนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับผมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มานะครับคลิปนี้ชอบการ์ดไปไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็บอกกันได้นะครับส่วนตัว กูชอบตัวไหนวะส่วนตัว EP นี้ผมชอบเป็นซาสึเกะนะนะครับ art นี้มันสวยดีว่ะเฮียการ์ดมันทำมาดีมากเลยนะคือเอฟเฟกต์นี่คือทำมาสมเป็นซาสึเกะมากเลยนะแต่กูติดใจอยู่อย่างหนึ่งคือเมื่อไหร่กูจะได้ SSR ที่มันเป็นนารูโตะวะฮะกูเปิดการ์ดนารูโตะกูอยากได้นารูโตะดิ SSR แต่ละตัวที่มึงโผล่มานี่คือแบบกูปวดหัวเลยและนี่ก็คือ SR ที่มึงเป็นนารูโตะโผล่มาให้กูนะครับผมไอ้เหี้ยมึงดู ไอสัตว์ไอ้มึงการ์ด R เถอะนะแบบเนี้ย